สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู ถุงอบนะครับที่ได้อบมะกรูดมะนาวนะครับ เสียบยอด บนต้นตอที่เป็นส้มโอเพาะเมล็ดนะครับ วันนี้ก็อบได้ครบ 40 วันนะครับ โดยปกตินะครับเราเสียบยอดแล้วเราจะเอาอบในถุงนะครับ 30-45 วันนะครับ ถ้าช่วงที่มีอากาศเย็นนะครับ อากาศหนาวนี่ก็จะติดช้าหน่อยนะครับ ถ้าอากาศร้อนชื้นนี่ก็ติดไวนะครับ ที่ผมทำไว้นี่ก็ ผ่านไปได้ ก็จะเอาออกจากถุงนะครับ ก็ดูกันครับว่าผลเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับก็เป็นมะกรูดนะครับ เสียบแบบยาวๆเลยนะครับ ดูตรงแผลไม่มีแฉะชื้นนะครับ ใบก็ยังสวยงามดีนะครับ ก็คงติดนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ต้นแบบนี้ การเสียบยอดพวกนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทำเป็นอยากทำได้นะครับ ต้องอาศัยการ ทำบ่อยๆนะครับ เพราะทำครั้งแรกๆนี่อาจจะไม่ติด 100% นะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็หาข้อมูลมานะครับ แล้วก็ทำ ด้วยตัวเองเรื่อยๆนะครับ การเสียบยอดก็จะได้มีประโยชน์ตรงต้นตอที่เป็นส้มโอนี่เป็นต้นตอ เพาะเมล็ดก็จะมีรากแก้วนะครับ ช่วยในการหาอาหารได้ดีนะครับ ส้มโอนี่ก็เป็นพืชที่ต้นค่อนข้างใหญ่นะครับ สามารถรองรับพวกมะกรูดมะนาวได้อยู่แล้วนะครับ ผมเสียบ ความยาวประมาณ1ฟุตนะครับ เพื่อให้โตไวพร้อมขายได้นะครับ พอเราเอาออกจากถุงนะครับ เราก็ดูแลไปสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ถ้าจะขาย ทำเพื่อขายนะครับ ควรจะเปลี่ยนถุงอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ถุงมีขนาดใหญ่กว่านี้นะครับ ก็จะดูมีราคาดูมีมูลค่าขึ้นมานะครับ ดูโตขึ้นนะ แต่ ถ้าเราเสียบไว้ปลูกเองนะครับ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนถุงนะครับ ก็เลี้ยงดูไปสักอาทิตย์หนึ่งนะครับรดน้ำ ไว้ในร่มลำไรนะครับ ให้เขาปรับตัวสักหน่อยนะครับ แล้วเราค่อยเอาไปลงปลูกนะครับ ผมเสียบรอบนี้ เสียบ 10 ต้นนะครับ ก็ดูท่าทางแล้วน่าจะรอดหมดนะครับ เพราะว่า ถ้าเสียบไม่ติดมันจะมีอาการที่ใบนะครับ แล้วก็ตรงที่เสียบก็จะเป็น ดำๆช้ำๆก็จะเป็นแฉะๆนะครับ ก็หมายถึงมันเน่านะครับ อันนี้ก็ ไม่เน่านะครับ ติดแน่นอนเนาะ การเปิดถุงนี่อย่าไปเปิดช่วงที่ แดดจัดๆนะครับ ช่วงร้อนๆอากาศร้อนๆแดดจัดๆนี่ก็ ไม่ค่อยดีนะครับถ้าจะให้แนะนำนะครับ ก็ควรเปิดถุงช่วงเย็นๆนะครับ ส่วนวิธีทำนะครับ ก็ผมก็เคยทำคลิปแบบละเอียดนะครับ บอกทุกขั้นตอนเลยนะครับ เพื่อนๆก็ค้นคำว่าเสียบยอดมะกรูด เสียบยอดมะนาว ต่อท้ายด้วยคำว่านายติ่งแม่โจ้63ก็ได้นะครับ ก็จะหาคลิปผมเจอนะครับ และผมจะใส่ลิงก์ คลิปที่ผมเสียบต้นชุดนี้นะครับ ไว้ที่คำอธิบายแล้วกันนะครับ เพื่อนๆที่สนใจอยากลองทำก็ไปดูได้นะครับ วันนี้ก็ชวนพูดคุยแค่นี้นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ